鮮やかな It's brand new day 駆け抜けろ Go and take away またとない命燃やして戸惑いは Take you all the way.
สวัสดีครับวันนี้กับผม Mr. Beast Casting นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Summon Night Sword Craft Story ภาค 2 ใน part ที่ 7 กันแล้ว ก็หลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้ไปหยุดที่ Thunder Fortress นะครับเราก็ไปสานต่อจากที่นั่นกันเลย Let's go โอเค ไปเลย ผมได้ไปเล่นเก็บของนอกรอบมานะครับ ก็อัพเลเวลเป็น 14 แล้ว แล้วก็ได้ของใหม่หรือเปล่าวะจำไม่ได้ ดาบไฟ ขวานน้ำ แล้วก็หอกอันเดิม สว่านน่าจะอันใหม่มั้ง โอเค ไปลุยกันเลย เดี๋ยวตัดฉากให้นะครับ โอเคครับ กลับมาถึงที่ Thunder Fortress กันแล้ว save สักหน่อย โอเค มาดูกันว่าข้างในจะเป็นอย่างไร ดู support หน่อยนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย Fire Burst Weapon Shield Quick Move แล้วก็เยอะแยะมากมาย Weapon Shield คงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง โอเค อย่างนี้ก็ได้ ไปเลย การแจ้งเตือน alert อะไรวะ เอ้ย นั่นมาอะไรอ่ะ คำเตือน คำเตือน ออกไปจากที่นี่ ระบบเตือนภัยกำลังทำงาน ระบบป้องกันกำลังมา ระบบป้องกันนั่นเหรอ หมายความว่าไง เราไม่ได้จะมาโจมตีสักหน่อย เราก็แค่ผ่านทางมาเท่านั้นเอง ไอหุ่นยนต์โง่เอ้ย หยุดคำสั่งนั่นเดี๋ยวนี้นะ งั้นฉันจะจัดการแก ออกไป เราควรทำยังไงดีเนี่ย สู้กับมัน หรือว่าจะปล่อยมันไป ออกจากที่นี่หรือสู้ ทำตามคำพูดมันเถอะนะ มันอาจจะอันตรายก็ได้ ออกจากที่นี่กันเถอะ What อะไรกัน นายนี่มันขี้ขลาดจริงเลย ฮะ อะไรอะ พูดว่าอะไรนะ สแกนเสร็จสิ้น Demon Age Fen Demon Age Age Fencer 95% เฮ้ย ใครกันวะเนี่ย แล้วพระเอกของเราก็ถามว่าไอ้ 95% นั่นเป็นใคร ก็คือพ่อของเราเอง แล้วก็สแกนเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นายจะทำอะไรเนี่ย ดูหลักฐาน เอ้ย เดี๋ยวออกไปนะ อย่ามาจับตรงนี้นะ ทำอะไรวะเนี่ย ขอยืมแป๊บหนึ่ง ยืมอะไรอ่ะ โมโนชิปไง Father Memento Memento ถูกเอาไปแล้ว เฮ้ย นั่นมันเครื่องรางของพ่อฉันนี่นะ เอาคืนมานะ Control Unit Rack Power Beginning Charge งำงำเฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ย นายกินมันได้ไงวะ ชาร์จ ดำเนินการชาร์จได้ แปลกมาก ชาร์จเสร็จสิ้น เฮ้ย นายทำอะไรนะนั่นมันเครื่องรางพ่อฉันนะ พลังงานกำลังฟื้นฟู ฮะ หมายความว่าไง กลับคืนร่าง Test Begin เปลี่ยนกลายเป็นโมโนชิป โอ้ย เอื้อ เอื้อ ริวสโตะ ซุปเปอร์ไซย่า ทุยไม่ใช่ โจมตีเลย นี่คือการทดสอบ การทดสอบงั้นเหรอ ทดสอบอะไรกัน โอ้ย ไม่ ถือสว่านมาทำไมใช้ไม่เป็น เอ้ย ปามีดได้ด้วยมันเป็นนินจาเหรอ ใช้อันนี้ไม่เป็นเว้ย เฮ้ย เราใช้หอก ไม่ใช่ โอ้ เราใช้อาวุธชิ้นนี้ไม่เป็นซะด้วย เราใช้เป็นแต่ดาบเว้ย โอ้โห โคตรเสียเปรียบเลย ถือหอก ไม่ใช่ ถือสว่านทำไมวะ มา โผล่มาในจอซะ เราจะพุ่งชนนาย เอาเลย สวย Here we go โอ้ย บี ตีเข้าอยู่ แต่มันสิ้นเปลืองมากเลย โอ้ย เฮ้ย แพ้นะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดฉากไปตอนที่ใช้อาวุธชิ้นเดิมกันแล้วกันนะ เฮ้ย ใช้ไม่ได้ด้วย จะตายแน่เลยกู อีกนิดเดียว โอ้โห ชนะพลิกล็อกครับ เกือบแพ้ โอ้โห เหลือ4เองอะ level up อ่ะ up เลยแล้วกัน เฮ้ย ริสโตะเป็นอะไรหรือเปล่า โมโนชิป ไม่มีปัญหา ควบคุมได้ นายทำอะไรกับ master นะ ทำไมถึงทำแบบนี้ โมโนชิป confirm เอา เมเมนโตของพ่อฉันคืนมานะ เมเมนโตะปล่อยมันคุยกันไปนะครับ เพราะว่ามันคุยโคตรยาวเลย ได้ Red Demon Gem มา ซึ่งมันสร้างมาจาก เมเมนโตะนั่นเอง ฉันริสุโตะ นี่คือ Guardian Beast ของฉันนะ มิสกิ แล้วก็คุยกันไปครับหุ่นยนต์พูดไม่รู้เรื่องหรอก แล้วก็แนะนำตัวกัน ช่วยพูดที่คนเขาเข้าใจได้ไหมเนี่ย มันพูดภาษาหุ่นยนต์นะครับ เราไม่ค่อยเข้าใจภาษาคอมพิวเตอร์ พูดแบบ ฉันอะไรประมาณนี้นะครับ ฉันควบคุมได้อะไรประมาณนี้ โอ้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะ พูดอะไรกันไม่รู้ครับ ข้ามมาเมื่อกี้ ปล่อยไปครับ เพราะมันคุยกันโคตรนานเลย บอกที่เถอะ ไม่มีปัญหาเพื่อนญาติ ฉันจะโชว์ให้นายดูเอง ฮะ จริงเหรอ ขอบคุณนะ แต่ก่อนอื่นนายต้อง ทำเครื่อง teleport ของฉันให้เรียบร้อย อ๋อ มันจะพาเราไปหา ของที่เราต้องการนะครับ นั่นก็คือ Demon Age แต่เราต้องติดตั้ง teleport ให้มันก่อน ซึ่งไอ้หมอนี่แหละคือ teleport ไปตาม dungeon ต่างๆ ไปดู Demon Gem กันเถอะ ไปครับ เราต้องไปหา Demon Gem นะครับ จากห้องข้างหลังนี่ นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเข้า ข้ามเลยนะครับ ที่จริงผม cast เกือบจบแล้ว แต่ว่าตอนนั้นแอปมันหยุดอัดเฉยๆ ก็ไอตอนที่ตัดมาลองอักอักเมื่อกี้อะฝนมันตกก็เลยต้อง ออกไปทำ เก็บผ้าเก็บนู่นเก็บนี่ครับ เดี๋ยวมันเปียก โอเคมาภารกิจต่อเลย ฉันเจอแล้ว Summon Night Gem โอเค ไปหาบูโน่ เก็บได้แล้วก็ต้องไปคืน แล้วก็ติดตั้ง yes ไปติดตั้ง ติดเครื่องได้เลย โอเค จัดไป โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อีกนิดเดียวนะเข้าไปเถอะ ไอ้ Summon Gem เอ้ย โอ้ ชิบหายละ เครื่องพังหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ เป็นไรหรือเปล่าบูโน่ จุด รู้สึกไม่ดีเลย นายพังแล้วเหรอ ชิบหายแล้วมิสกิ อย่าพูดแบบนี้ เดี๋ยวมันเป็นจริง ฉันรู้นะว่าพวกนายพูดอะไร เฮ้อเขายังชั่วไม่ได้พังสินะเนี่ย งั้นมาลองกันอีกรอบเถอะ ลองบ้าลองบออะไรมันเข้าไปแล้ว อ้าว โอเค เราต้องไปหาโอลิน เพื่อมาซ่อมบูโน่ให้ดีกว่านี้นะ แล้วก็หา Summon Gem ด้วย โอเค สวยพี่สวยไปเลย ไปที่ NT Wood ก่อนแล้วกัน ลดเสียงหน่อยมันเสียงดังมาก โอเค โอ้ริวสุโตะ ไงล็อกกี้ ฉันไม่ได้เล่นกับคาร่าหรอกนะวันนี้ฉันมาหาไทเทน่า ล็อกกี้ชอบของหวานฉันด้วยแหละ จริงเหรอเนี่ย แล้วทำไมนายต้องแปลกใจด้วยเล่า อ่ะไม่มีอะไรอ่ะ เขาชอบของหวาน อาหารที่เธอทำด้วยแล้วเนี่ย แล้วมาสเตอร์เป็นยังไงมาสเตอร์แบร์ เขาสงบลงแล้วก็ไปนอนชั้นบนแล้วล่ะ ดีจังนะแล้วโอลินอยู่ไหนอ่ะ เขาไม่ได้อยู่นี่นะ งั้นเหรอ เทเทน่า มี summon gem ไหมขอยืมหน่อย แล้วก็ได้มา ขอหน่อยดิ อะไรเหรอขอ summon gem ไงแต่ เทเทน่า ช่างมันเถอะ แค่วันนี้เท่านั้นนะ ล็อกกี้ แต่ถ้าเป็นไทเทน่าฉันก็โอเคนะ ขอบใจนะล็อกกี้ เอาไปเลย สีเขียวนะครับ ไอ้ล็อกสายเขียว ฉันจำไม่ได้เลยอ๋อหมายถึงรางวัลที่ให้นะครับ จูบไงล่ะ เสียงดนตรีแบบแตงเน่งเน่งเลยว่า อะ จริงเหรอเนี่ย เธอพูดอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่การขอร้องที่ใหญ่หรอกนะแค่ทำให้ล็อกกี้มีความสุขเอง เฮ้ย กลัวการจูบแล้วเนี่ย ทีนายยังไม่กล้าจูบลินเลยนี่นะ หุบปากหน้า เฮ้ยฉันตื่นเต้นเหลือเกินอ่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของฉันเลยนะ จูบแรกของฉันต้องมาจากคนที่ฉันชอบจริงๆสิ เปลี่ยนเสียงนะครับโอเค แต่ฉันไม่นับเหรอ เอ๊ะฉันหมายถึง เทเทน่าขอบคุณสำหรับลูกอมนะลาก่อน อะไร อะไร คนยิ่งเหนื่อยๆอยู่ เฮ้ย ล็อกกี้ ว้า เสียงร้องไห้ล็อกกี้สุดยอดมากเลยครับ โอ้ไม่นะ รู้สึกว่าเธอจะทำให้หัวใจดวงเล็กดวงน้อยของล็อกกี้พังทลายแล้วนะ นี่มันความผิดเธอต่างหากล่ะ เฮ้ยทุกคน ไปตามล็อกกี้ดีกว่านะ ฉันทำให้ล็อกกี้อกหักแล้วเนี่ย ฉันต้องไป นั่นแหละครับ ช่างหัวมันเถอะ รู้แค่ว่าเราล็อกกี้เราอกหักแล้วนะครับ ไปเถอะ ไป Winter Fortress มาปักล็อกกี้อยู่ไส เอาไม่อยู่นี่เหรอ ไปที่ไหนอ่ะ หาโอลิน ว่าโอลินอยู่ไหนวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวตัดฉากตอนที่เจอโอลินแล้วกันนะครับ ไม่เจอโอลินแต่เจอริวสโตะแทน ไม่ใช่ เจอลินแทน โอ้ แม่งพูดชื่อตัวเองเฉยเลย ริวสโตะ อะ ไงลิน เจอ เดมอนเอดหรือยังล่ะ ก็เหมือนเราจะเจอ summon creature สัตว์อัญเชิญที่รู้ทางเกี่ยวกับพวกนี้นะ ว้าวยอดเลย แต่ก่อนอื่น เขาต้องการให้ฉันไปหา Summon Night Gem นะ Summon Night Gem เหรอ ใช่แล้วล่ะ มันอยู่แถวนี้แหละนะ ฉันต้องไปดูรอบๆ <coughs> หาไม่เจอหรอก เพราะว่าฉันเจอก่อนแล้วไงล่ะ ฮะ ดูเหมือนไม่ง่ายเลยนะ หายังไงล่ะ ฉันจะคอยเชียร์นะ ฉันจะให้นี่กับนาย เอ๊ะ อะไรจริงเหรอ มันสวยงามมากเลยล่ะ แต่ฉันไม่รู้นะว่ามันคือชิ้นส่วนของอะไรอ่ะ <coughs> ฉันก็เลยจะให้นายไง แต่ตอนนี้สลิดติดคอนะครับ เสียงก็เลยแปลกๆ <coughs> ฉันล้อเล่นน่ะ นี่ เอาไปเลย ขอบคุณมากนะ นี่แหละที่เราหา ฮะ จริงเหรอ อือฮึ <laughs> บอกให้ลินจูบเราอีกแล้วนะครับ ก็คือจูบโง่ๆนั่นไงล่ะ เอ๊ะ ใช่ มาทำเถอะ เอ๊ะ เดี๋ยว อะไรนะ เอาเถอะหน้าได้โปรดนะ จูบอันหอมไง ครีมที่ราดอยู่บนเชอรี่น่ะแปลอะไรของกูเนี่ยจูบซะ เสียงกูสุดยอดมากครับ ไม่ฉันไม่ ไม่อยากจะทำแบบนี้เลยอ่ะ เอาเถอะหน้า มันเป็นก็แค่การจูบ ในความมืดนะ เหมือนให้เราหลับตา คิดว่าเราอยู่คนเดียว2 ต่อ 2แล้วกันนะลืมมิสกิไปเถอะอะไรประมาณนี้ ฉันยังไม่เจออะไรยูกะเลยและฉันจะกลับบ้านนะถ้างั้นถ้าเธอไม่ต้องการ งั้นก็ bye bye นะ มิสกิ มัตเตอร์นี่ขี้ขลาดจังเลย ถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้วจะมีใครมาชอบมีอะไรมาเป็นแฟนล่ะฮะ ฮะ แล้วก็ต้องไปหาโอลินอีกนะครับไป ตัดฉาก ต้องไปหาโอลินก่อน โอลินอะไรวะ อยู่กับนั้นหรือเปล่าวะ โอ้ริวสโตะ ไงเทเทน่าฉันต้องการคุยกับโอลินแป๊บนึงอะนะ ฮะอะไรเหรอ ฉันต้องการนายโอลินมาช่วยฉันหน่อยสักนิดนึง อะไรวันเนี้ย เกิดอะไรในโลกนี้ขึ้นอีกฮะ นายเป็นคนเดียวที่รู้นะต้องมาช่วยพวกเราเดี๋ยวนี้ เออก็ได้แล้วมันคืออะไรล่ะ ก็ได้อยู่หรอกนะถ้าฉันช่วยได้อะ โอ้ โอลินนี่ต้องมีประโยชน์มากแน่ๆเลย ฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน สองคนนี้มาจีบกันหรือเปล่านะ อ่ะนายช่วยอะไรฉันได้โอ้นี่มัน ต้องการ summon gem ในตัวบูโน่นั่นเหรอเนี่ย ใช่ใส่หน่อย อ๋อโอเค อ่ะคุยไปนะครับคุยหาอะไรไม่รู้ขี้เกียจแปลแล้ว หวัดดี โอ้เอา summon gem มาเลย เอาไปเลย ส่ง summon gem ทั้งหมดแล้วไม่มีทั้งหมดหรอกพูดเฉยๆ ทำได้ดีนี่ งั้นถอยไปหน่อยได้ มันบอกว่า left นี่ถอยหรือว่าซ้ายวะช่างหัวมันเถอะ ทำไมเราต้องบอกพวกนั้นทีหลังล่ะอะไรของมันไม่รู้นะครับไปเถอะมิสกิ ต้องการ summon gem อีกชิ้นหนึ่งนะ โอเคสวัสดีโอลิน มีความสุขไหม ฉันจะดูแลไอหุ่นนี่เองนะ นายไปหา summon gem เถอะ โอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ติดตาม part ต่อไปด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?